สวัสดีครับผม ในคลิปนี้นะครับก็อยู่บนเกม Alien World นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับใส่ของขุดนะครับ แบบซ้ำกัน 3 ชิ้นแบบนี้นะครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลย มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่เว็บนี้ครับผม wax.block.io ตรงนี้ก่อนนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ และจากนั้นก็ล็อกอินเข้า ID ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องสมัครใหม่นะครับผมใช้ ID เดียวกับ Alien World ได้เลย เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงมุมขวาบนนะครับ ที่เป็นบัญชีของเราเนี่ย กดไปที่ View Account เลยครับผมและมันก็จะเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาทางด้านล่างนิดนึงครับผม ให้สังเกตในส่วนของ transaction ตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง จากนั้นนะครับผมในส่วนของช่อง Contact ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆก๊อปประโยคนี้หรือจะพิมพ์ก็ได้นะครับ ตามผมเลย เดี๋ยวผมจะแปะคำนี้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆมาก๊อปวางได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่มฟิลเตอร์ทางด้านหลัง1ทีครับผม มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ มันจะ search เจอชื่อของคนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มลงไปได้เลย ในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Contact ตรงนี้ครับผมที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง จิ้มลงไป1ที จากนั้นนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับผม มันจะมีแท็บอยู่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเช่นเคยนะฮะ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Action ครับผม จากนั้นนะครับ ปุ่มทางด้านล่างตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยหาคำว่า Set Back ครับผม ให้เพื่อนๆจิ้มไปได้เลย และมันก็จะขึ้นให้เรากรอกข้อมูลทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ในช่องแรกตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงให้เพื่อนๆเนี่ยไป Copy ID Account ของเรามานะครับ โดยการกดที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ เมนูมุมขวาบนนะครับ แล้วก็ Copy เจ้า ID ตรงนี้นะครับ .wam ตรงนี้มาได้เลย มากรอกตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ Copy อย่าพิมพ์เองนะครับ เดี๋ยวผิดนะฮะ ในส่วนของไอเทมตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่เว็บนี้ครับผม walletwax.io ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ไปที่เมนู NFT ตรงนี้เลยครับผม จากนั้นมันจะขึ้นนะครับไอเทมทั้งหมดที่อยู่ในตัวเรานะครับ ใน ID นี้ให้เพื่อนๆจิ้มไปที่การ์ดใบแรกที่ต้องการได้เลย ในตัวอย่างนี้ผมจะใส่การ์ด3ใบนี้นะครับ การ์ดขุดตัวนี้นะครับ capacitor 3ใบ ผมก็จิ้มไปที่ใบแรกก่อนนะครับ จากนั้นก็ไป Copy ตรงนี้มาเลยครับผม ID ตรงนี้นะครับ เอามาแค่ตัวเลขนะครับ ไม่เอาตัว sharp ข้างหน้านะครับ และก็กลับไปที่เว็บบล็อกครับผม ตรงช่องข้างล่างตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่ปีกาสี่เหลี่ยมไปก่อนนะครับ ตามด้วยฟันหนู จากนั้นก็ค่อยวางเลข ID ของเราลงไปแบบนี้ครับผม แล้วก็ปิดด้วยฟันหนูเช่นเคยครับผม จากนั้นกดคอมมาไป1ทีมันจะได้รูปแบบแบบนี้นะครับ คือชิ้นแรกนะครับ และเราก็ไปทำชิ้นที่2เหมือนเดิมเลยครับผม ไปเอา ID ของการ์ดชิ้นที่2มานะครับ กดไปที่การ์ดใบที่2ครับผม แล้วก็ Copy ID มาเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาที่เว็บบล็อกนะครับ จากนั้นก็ใส่ฟันหนูแล้วก็วาง ID ลงไป แล้วก็ปิดด้วยฟันหนูครับ อย่าลืมใส่คอมมาด้วยนะครับตอนจบ แล้วเราก็ทำใบที่ 3 เหมือนกันครับผม ในใบสุดท้ายนะครับ เมื่อเพื่อนๆใส่ฟันหนูเสร็จแล้วไม่ต้องใส่คอมมาต่อท้ายนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่วงเล็บปีกาปิดสี่เหลี่ยมได้เลยครับผม แบบนี้นะฮะ ก็กดปุ่ม Submit Transaction เขียวๆตรงนี้ไปได้เลยครับผม มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเพื่อนๆก็แก้รูปภาพให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Approve ไป1ที จากนั้นรอสักครู่ครับผม ถ้าเกิดมันขึ้นเขียวๆ Success แบบนี้แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อนๆก็กลับไปที่เกมได้เลยครับ จากนั้น log out และ log in ใหม่อีก1ครั้งครับ เพียงเท่านี้นะครับ จะเห็นว่าการ์ดเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ถูกต้องเนี่ย มันจะขึ้นทั้ง 3 ใบเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็ไปขุดได้ตามปกติเลยครับผม ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ